รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามพรกฉุกเฉิน ก่อนถ่ายทำพิธีกร ผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคน ได้ปฏิบัติตามมาตรการโดยครบถ้วนและเคร่งครัด คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ก็อย่าลืมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการหลังสวนชวนชิม ใน EP นี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะเป็นสไตล์มินิมอลที่หลาย ๆ คนชื่นชอบเป็นอย่างมากค่ะ คาเฟ่นี้ก็คือ LALUNA CAFE ค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันเลย ถึงแล้วนะคะร้าน LALUNA CAFE บรรยากาศตอนนี้ก็คือว่าเย็นสบายมากนะคะทุกคนด้านซ้ายมือนะคะ เราจะมีน้ำพุนะคะแล้วก็มีต้นไม้เยอะมาก แล้วก็มีที่นั่งถ่ายรูปตรงนี้ด้วย นี่คือที่นั่งแรกถ่ายรูปเก๋ๆได้เลย และด้านในนะคะ สามารถนั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือได้อย่างสบายๆเลย ไปด้านในกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะพี่จ้าจ๋าเจ้าของร้าน LALUNA CAFE ค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่โต๊ะเนาะ
ได้ค่ะ
โอเค ค่ะอยากจะทราบว่าร้านลาลูน่านี่มีที่ไปที่มายังไงคะ
ค่ะร้านลาลูน่านะคะลาลูน่าแปลว่าพระจันทร์ค่ะเป็นภาษาสเปนภาษาอิตาลีใช่โดยส่วนตัวเป็นคนชอบท้องฟ้าชอบพระจันทร์อย่างเงี้ยค่ะใช่เลยตั้งชื่อเป็นลาลูน่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วร้านลาลูน่านี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
เปิดได้2 เดือนค่ะ
อ๋อ แล้วเวลาเปิดปิดของร้านล่ะคะ
ร้านเปิด10 โมงปิดทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วเราสามารถมานั่งที่ร้านได้ร้านนี่อยู่ที่ไหนอะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนประชาราษฎร์ค่ะอยู่ตรงบริเวณสี่แยกคอกเป็ดติดกับร้านภูผาตะวันรุ่งเลย
อ๋อแล้วช่องทางการติดต่อของร้านล่ะคะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
ค่ะเข้าไปได้ที่เพจร้านได้เลยค่ะ search ว่าลาลูน่าได้เลยค่ะ IG ก็ลาลูน่าเหมือนกันแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 083-590-9025 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเมนูแนะนำหรือ signature ของร้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะจะเป็นตัว Black Moon ค่ะ Black Moon จะเป็น Black โกโก้เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลยใช่ค่ะแล้วก็เป็นเมนูอิตาเลียนโซดาเป็น Blood Moon ค่ะชื่อเมนูว่า Blood Moon จะเป็นด้านล่างเป็นสตรอเบอรี่ข้างบนเป็นเสาวรสโซดาค่ะ ใช่แล้วก็มีขนมคอฟเฟิลค่ะที่ว่าขายดีเลยของทางร้าน
ค่ะแล้วมี signature อีกอย่างหนึ่งของร้านที่ ร้านบอกว่ามี
ใช่เป็นสระน้ำค่ะเป็นปลาคาร์ฟใช่สามารถให้อาหารปลาได้
ค่ะ โอเคเดี๋ยวรบกวนฝากร้านหน่อย
ค่ะก็ท่านใดที่ผ่านมาอำเภอหลังสวนนะคะสามารถแวะมาที่ร้าน LALUNA CAFE ได้ค่ะ
ผ่านมาหลังสวนต้องแวะร้านลาลูน่าคาเฟ่อย่าลืมนะ
ลาลูน่าค่ะ ค่ะ
เราสามารถมานั่งชิลๆอ่านหนังสือ่ฟังเพลงเบาๆได้เลยค่ะทุกคน
ใช
ค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่จ๋านะคะช่วยแนะนำเมนูตรงนี้หน่อยค่ะ
ค่ะเมนูน้ำนะคะเมนูแรกตัวนี้จะเป็น Blood Moon ค่ะ Blood Moon ข้างล่างจะเป็นสตรอเบอรี่ข้างบนเป็นเสาวรสเป็นเมนูโซดาจ้ะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะจะเป็น Black Moon จะเป็น black โกโก้จะเป็นแบบโกโก้สีดำเป็นเข้มๆสำหรับสายโกโก้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นยูสุ sparkling โซดานะคะจะเป็นยูสุโซดาก็ใส่เม็ดเบอร์รี่ลงไปค่ะ จะเปรี้ยวสดชื่น
แล้วตัวขนมล่ะคะ
ค่ะ ค่ะขนมนะคะตัวขายดีเลยจะเป็นคอฟเฟิลค่ะจะเป็นขนมอบของทางร้านใช่ค่ะเสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะตอนนี้ก็จะเป็นเค้กมะพร้าวนะคะขายดีเหมือนกันใช่ค่ะ
โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะต้องขอบคุณพี่จ้าจ๋ามากนะคะที่รังสรรค์เมนูสุดพิเศษมาให้เราทานในวันนี้นะคะเหมาะสมแล้วที่ร้าน LALUNA CAFE ได้รับการการันตีมาตรฐานสุขาภิบาลระดับช้อนทอง โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะคะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราชิมกันเลย อืม ตัวนี้นะคะจะมีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็พอราดซอสแยมสตรอเบอรี่เข้าไปจะมีความเปรี้ยวหวานตัดกันทำให้เมนูนี้กลมกล่อมมากค่ะทุกคน นี่ คือความที่มันกรอบนอกนุ่มในอะเนาะคือใครๆก็ชอบอยู่แล้วใช่ปะ แล้วก็มีความเปรี้ยวความหวานที่ตัดกันแล้วมันลงตัว ทำให้เมนูพวกนี้มัน perfect ไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไป กำลังดีเลยค่ะทุกคน นี่ตัวนี้จะเป็นโกโก้ หรือว่า Black Moon นะคะ ชิมกันเลย ตัวนี้สำหรับใครนะคะที่ชอบทานโกโก้ห้ามพลาดค่ะ จะมีความหอมของโกโก้มีความมันนิดๆแล้วก็จะมีความเข้มข้นนะคะของโกโก้ตัวนี้คือเข้มข้นโดนใจสายโกโก้แน่นอน นี่ อันนี้ก็คือเค้กมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เนื้อจะมีความนุ่ม เป็นนุ่มละมุน ส่วนซอสด้านบนนะคะ จะมีความหวานหอมแล้วก็มันของตัวมะพร้าว แล้วก็มีมะพร้าวขูดเป็นเส้นๆนะคะทำให้มี texture ในการเคี้ยวนะคะ ทานรวมกันแล้วแบบ โอ้ยอร่อยอีกแล้วอะ นี่ ขอซ้ำอีกคำหนึ่ง นี่นะคะ เมนูนี้ใครที่ชอบทานมะพร้าวห้ามพลาดเด็ดขาดเลย อร่อยมาก นี่ อันนี้นะคะเป็นน้ำส้มยูสุแล้วก็มีเม็ดบลูเบอร์รี่ด้วย พอได้ดื่มเข้าไปแล้วนะคะ มันเป็นความหอมของส้มยูสุแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆตัดกับความหวานหน่อยๆรวมไปถึงนี่ค่ะ ตัวเม็ดบลูเบอร์รี่นะคะพอกัดไปแล้วอ่ะน้ำในบลูเบอร์รี่มันจะแตกออกมาเปาะ ทำให้ทุกอย่างในนี้มันลงตัวหวานซ่าเปรี้ยวแล้วมีกลิ่นหอมของยูสุด้วยนะคะ ตัวนี้เปรี้ยว ทำให้ตื่นได้เลยเพราะว่าด้านล่างจะเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็ผสมกับน้ำเสาวรสแล้วก็ด้านบนนะคะจะมีท็อปปิ้งด้วยเนื้อเสาวรสด้วยนะ ตัวนี้คือแบบใครที่แบบชอบกินอะไรเปรี้ยวๆตอนอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยคือกินแล้วตื่นเลยอะค่ะ มันทำให้แบบสดชื่นตื่นตลอดเวลาได้เลยนี่ เปรี้ยวหวานเนี่ยพอเริ่มคนเข้าไปเห็นไหม พอมันเข้ากันดีแล้วอะมันจะมีความเปรี้ยวความหวานแล้วก็หอมเสาวรสแถมมีเนื้อเสาวรสด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมาในอำเภอหลังสวนนะคะแล้วอยากลิ้มลองรสชาติขนมที่อร่อยแบบนี้อยากลิ้มลองรสชาติน้ำแปลกใหม่และอร่อยแบบนี้สามารถมาได้ที่ร้าน LALUNA CAFE ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะแล้วเจอกัน EP หน้าอย่าลืมนะบ๊ายบาย